ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ที่ผ่านมาหลาย ๆ โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมในการป้องกันเพื่อไม่ให้มีการแพร่เชื้อภายในโรงเรียนนะครับ Gen C Reporter โรงเรียนนครไทยวิทยาคมพาไปดูการเรียนรู้นอกห้องเรียนนำสถานการณ์วิกฤตที่ผ่านมาสร้างเป็นห้องเรียนเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการป้องกันตัวเองจากโรคภัยและนำไปสู่การส่งต่อความรู้ให้กับผู้อื่นนะครับติดตามจากรายงานครับ
แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จะเริ่มคลี่คลายลงแล้วนะครับ แต่โรงเรียนในจังหวัดพิษณุโลกยังคงตื่นตัวกับสถานการณ์ ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส เช่นเดียวกับโรงเรียนนครไทยวิทยาคมครับ
การนำกิจกรรมตรงนี้เป็นการนำกิจกรรมที่ต้องการให้นักเรียนนะครับ ได้เกิดแนวคิดว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคต่างๆ เช่นโรคโควิด-19 ที่เป็นปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการป้องกันโดยใช้หลักของสาธารณสุขนะครับ ซึ่งเดิมก็จะเป็นแมสเป็นอะไรที่เราต้องซื้อ เราต้องทำแต่นี้ช่วงนั้นเป็นปัญหาที่เราขาดแคลนแมส เราก็เลยใช้อุปกรณ์ที่สามารถจะหาซื้อได้หรือประยุกต์ แล้วก็มีความคงทน และใช้ได้นานนะครับ เราก็เลยให้นักเรียนทำเฟสชิลด์ขึ้นโดยใช้พลาสติก ใสแล้วก็มีส่วนประกอบอื่นที่ทำขึ้นเป็นเฟสชิลด์ที่เหมาะกับเด็ก แล้วก็ใช้ได้ทนสามารถจะทำความสะอาดได้ง่าย และนำมาใช้ได้หลายๆครั้ง
การทำกิจกรรมของน้องนักเรียนสามารถเป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างการป้องกัน การแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด-19 และยังส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้นอกห้องเรียน สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน
เราจะให้นักเรียนได้ทำกันเองได้ปฏิบัติลงมือ ทำเฟสชิลด์เอง แล้วก็ได้นำไปใช้ แล้วก็นำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับครอบครัว เพราะว่าการทำเองได้ลดต้นทุน ถ้าไปซื้อจะมีราคาแพง เราก็จึงได้จัดกิจกรรมให้นักเรียน นะคะได้จัดทำเฟสชิลด์กัน การทำ ทางโรงเรียนได้เตรียมอุปกรณ์ในการทำให้ แล้วครูก็อธิบายให้ความรู้พร้อมกับสาธิต แล้วก็ลงมือปฏิบัติไปด้วยกัน แล้วเราก็จะให้ไปนำความรู้นี้ไปเผยแพร่ไปสอนไปทำกับครอบครัว ไม่ว่าจะในครอบครัวตัวเอง หรือครอบครัวที่ข้างเคียงกับคนที่สนใจ
จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ถูกขยายและส่งต่อออกไปยังชุมชนต่างๆของนักเรียน โดยการนำความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรม ไปเผยแพร่ให้กับคนในครอบครัว หรือคนในชุมชน เพื่อเสริมสร้างการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด-19 ครับ นักข่าวพลเมือง โรงเรียนนครไทยวิทยาคม รายงาน